ค่ะโอ พี่เห็นโพสต์แล้วแหละโอ้โห คือเพื่อน
หลังจากทราบข่าว
ความผูกพันเป็นไงบ้างโอ
ก็ จริงๆแล้วก็ถือว่าผมร่วมงานกับน้องมาสอง สองงานแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ทำงานร่วมกันมันมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างร่วมกันอะไรเงี้ยเมื่อวานรู้ข่าวก็ ช็อกอยู่เพราะว่า เอ๊ะตอนแรกเป็นข่าวปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือพอมันเป็นเรื่องจริงก็ ไม่รู้มันตั้งตัวแบบไม่ทันอะไรเงี้ยเพราะว่า เกิดขึ้นไวมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือผมเมื่อวานซ้อมคอนเสิร์ตอยู่มีคนส่งมาให้ดูบอกว่าเพิ่งตกใจนะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
อบอบอบเจอกับน้องครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อะคะ
ใช่ โห น่าจะเป็นงานสักงานหนึ่งอะครับจำไม่ได้แล้วอะไรหรือเป็นนัดกินข้าวกันปกติกับเพื่อนนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างความสนิทสนมเรากับเขามันแค่ไหนอะคะ
จริงๆแล้ว ถ้าความสนิทกับบีมเนี่ยผมอะยังไม่ได้ถือว่า คือผมมีผมมาเป็นพี่ที่ คุยกับน้องในฐานะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคือน้องชอบให้ครับมาขอคำปรึกษากับว่าเฮ้ยตอนเราไปถ่ายเคว้งน้องก็จะบอกว่าเออพี่ผมต้องทำแบบนี้ยังไงทำยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็จะให้คำปรึกษาน้องไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ เหมือนเราก็เจอกันบ้างตามแบบว่าตามแบบเออเขาเรียกว่าอะไรครับหมายถึงนัดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีกลุ่มแก๊งเพื่อนๆที่เล่นเคว้งอะนัดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า ไม่ได้แบบ ไม่ได้เจอน้องมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
ในมุมเรา
อย่างที่ผ่านมาน้องสุขภาพร่างกายเป็นไงบ้างที่เราเห็น
ดีนะผมรู้สึกว่าตัวบีมอ่ะ คือผมอ่ะเสียดายอย่างหนึ่งคือผมเคยชวนน้องไปเตะบอลด้วย ใช่แต่ตอนนี้น้องยังไม่ได้ไปเตะบอลกับผมเลยอะไรเงี้ยใช่คือ
ซึ่งซึ่งเขาดูแข็งแรงอะไรอย่างนี้ปกติ
เขาแข็งแรงเขาออกกำลังกายบ่อยมากนะครับผมคือดูจากสรีระร่างกายเขาอ่ะจะดูว่าเขาเป็น sportsman ที่แบบ แข็งแรงมากอะไรเงี้ยครับ
อย่างการทำงานของเขาที่ผ่านมาเขามีข้อจำกัดในการทำงานบ้างไหมอะเช่นอย่างเรื่องของ
ตัวน้องเป็นคนไม่มีข้อจำกัดในด้านการทำงานครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากแล้วก็ หมายถึงว่าบทที่แต่ละอย่างที่เขาได้มันท้าทายตัวเขามากๆอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า มันยาก มันยากแล้วก็รู้สึกว่าน้องอะ แบบเก่งมากๆที่ทำใน มีพัฒนาการที่ดีในการด้านการแสดงไปแล้วก็เรื่อยๆแล้วก็เสียดายที่แบบ น้องยังไม่ได้ดูผลงานตัวเองเลยอ่ะใช่
แสดงความเสียใจหน่อยค่ะ
ครับผมก็ เอ่อขอแสดงความเสียใจกับ เอ่อครอบครัวของบีมด้วยนะครับผมแล้วก็ หวังว่า เอ่อน้องจะได้ไปอยู่ในที่ที่ดีครับผมแล้วก็ เอ่อไม่รู้ว่ามันพูดไม่ออกก็ ไว้วันหนึ่งเราคงได้เจอกัน
เดี๋ยวจะไปส่งเขาด้วยใช่ไหมคะจะไป
ใช่ครับผมคือหลังจากเอ่อคือช่วงเนี้ยผมค่อนข้างยุ่งกับการทำคอนเสิร์ตกับงานหลายอย่างแต่ว่าถ้ามีโอกาสมันมันมีแกปว่างอยู่ครับเดี๋ยวผมจะไปไปไปส่งน้อง
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว